สวัสดีครับทุกคน วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันที่โรงงานอุตสาหกรรมเขาหยุด ผมได้หยุด แต่แฟนผมไม่ได้หยุดนะครับ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แฟน เซอร์ไพรส์แฟนในโรงงานอุตสาหกรรมเราไม่ต้องไปซื้อคงซื้อของอะไรมาเซอร์ไพรส์เขาหรอกครับ เพราะเขาเหนื่อยมา อย่างแรกเลยที่เขาอยากเห็นแล้วมันหายเหนื่อย เห็นแล้วมันสบายหูสบายตาคือทำความสะอาดบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดบ้าน คืออย่างแรกเลยทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ซักพงซักผ้าเป็นปกติเนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ้านรกมาก เพราะงานยุ่ง มีแค่ผมเนี่ย วันนี้คือหยุดไปทำงาน ทำงาน 6 วัน หยุด 1 วัน หยุดวันอาทิตย์นะครับ อย่างสุดท้ายคือผมจะเซอร์ไพรส์คือจัดสถานที่ แฟนผมเป็นคนที่ชอบกินเนื้อย่างมาก โอ้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม นี่คือสถานที่ที่ผมจะจัดไว้ให้เขาเย็นนี้นะครับ ข้างบ้านเลย ให้ดูคร่าวๆก่อน ผมจะทำความสะอาดเสร็จอะไรหมดทุกอย่างแล้วแหละ ผมก็จะไปแมคโคร ไปซื้อนงซื้อเนื้อมารอไว้ แต่ผมไม่ได้บอกเขาหรอกนะ ซื้อมาเสร็จก็จะมาเก็บไว้เตรียมไว้ แล้วตอนเลิกงานผมไปรับเขา ผมก็จะพาเขาไปแมคโคร แมคโคร จะมาซื้อเนื้อย่างนะครับ ไปซื้อแค่พวกอาหารมาตุนเก็บไว้ ดูสีหน้า ดูสีหน้าว่าเขาจะเป็นยังไง จะเซอร์ไพรส์ไหม ต้องมารอดูกันนะครับ ตอนนี้คือ ต้องไปเก็บกวาดบ้านก่อน ไป เอาละครับทุกคน เรามาดูสภาพบ้านกัน ดูเห็นอะไรด้านหลังผมไหม รกมาก ที่เราอยู่กันเนี่ย ในช่วงนี้คืองานมันเยอะ ทำโอทีทุกวัน ดูบ้าน กลับมาทีไรก็ทำกับข้าว ทำข้าวเสร็จ ล้างจงล้างจาน แล้วก็อาบน้ำนอน มันก็ทำแบบนี้ประจำประจำไปเรื่อยๆ บ้านก็รก ดูสิ ขอแค่โซนนี้สะอาดเนี่ย สบายหูสบายตาแล้ว ไป ลุยกัน เอาละครับ ดู การเก็บกวาดบ้านของผม ดูว่ามันจะเหนื่อยไหมวันนี้ ก็ยังดีครับ ยังมีแมวสองตัว มาก่อกวนเป็นเพื่อนอยู่ ไม่เหงา กวาด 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 ซอยยิกยิก ซอยยิกยิก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำความสะอาดบ้านนะครับ ก็มีแต่แฟนผมนี่แหละ เป็นคนทำความสะอาด ก็ลองดูวันนี้ว่า มันจะเป็นแปลนหูแปลนตาไหม ทำเหมือนแฟนทำได้หรือเปล่า กวาดแล้วเราก็ต้องถูด้วยนะครับ ถู ถู ถูครั้งแรกได้เอาน้ำเปล่ามาถูให้คราบดำๆที่พื้นออกก่อนนะครับ ต้องใช้เท้าขยี้ๆด้วยนะเพื่อนๆ ไม่งั้นไม่ออก นี่ รับบทพ่อบ้านเต็มๆครับวันนี้ ตากผ้าด้วย พ่อบ้านใจกล้า จะมีกับเขาบ้างไหมเนาะ โอเค เป็นอันเสร็จ เอาละครับทุกคน เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเรื่องมากเหนื่อย ก็จะได้สภาพนี้ ดูดิ พื้นเงาเลย ที่โต๊ะก็เป็นระเบียบขึ้นนะครับ ไป เราก็จะภารกิจต่อไปคือ อาบน้ำไปแมคโครกัน ไป ลุย เอาละครับทุกคน ได้เวลาไปซื้อเนื้อย่างกันแล้วนะครับ คิดก่อนว่าจะเอาอะไรมั่ง สาเหตุที่ผมไปซื้อเนื้อที่แมคโครนะครับ มันเป็นชุดเนื้อย่าง แบบเป็นห่อ 1 กิโลอ่ะ ถูกมากครับ หนึ่งห่อนี่ตกประมาณ 100 นิดๆ บางห่อก็ไม่ถึง 100 ที่เลือกไปซื้อคือมันประหยัดนะครับ ไม่เป็นไร มันก็คือหมูหมักเนื้อย่างเหมือนกัน ไป ไปซื้อ ดูนะครับเพื่อนๆ ดูหมูแมคโคร 85 บาท ต่อหนึ่งถุง หนึ่งถุงนี่มีน้ำหนักกิโลหนึ่งนะครับเนี่ย ถูกมาก 85 บาท คนหนึ่งยังไงก็กินไม่หมดอะ เหมามาเลยครับ สอง นี่ ได้มาแล้วสองถุง หมูหมักนุ่ม
นี่วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่ก็ถูกมาก 40 บาท นี่ ผมชอบมากเลย หมี่หยก หมี่มังกรหยก
เอาละครับทุกคน
อันนี้ก็ 40 บาทเหมือนกัน
ก็ซื้อ เสร็จแล้วครับ หมูหมักเนื้อย่าง 3 กิโล ราคาถูกมากครับที่แมคโคร ไอ หมูนุ่มปรุงรส1 กิโล กิโลแค่ 82 บาทเองครับ 3 กิโล ก็บวกกันเองนะครับ ขี้เกียจบวกให้ ก็ได้ บะหมี่มังกรหยกมาอีก 45 บาท แล้วก็วุ้นเส้น ถูกมากนะครับ แนะนำให้มาซื้อกินที่แมคโครดีกว่า มาทำกินเอง งบประหยัดประหยัด ไปกลับบ้านไปเตรียมของกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ทุกคนได้เวลาที่แฟนผมเลิกงานแล้วนะครับ เราก็จะพาเขาไป แมคโครที่เดิมเลย พาไปซื้อของมาตุนกินไว้วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แต่ผมก็เซอร์ไพรส์เขาไว้แล้วแหละ ชุดเนื้อย่าง สัก มี2 กิโล 2 กิโลก็กินไม่หมดหรอกครับ2 คนอ่ะ ได้เยอะมากแล้วก็ถูกด้วย มารอดูสีหน้ากันนะครับ มารอดูสีหน้าที่แมคโคร ถ้าเขาเดิน ไปที่จุดชุดเนื้อย่าง ที่แมคโครอ่ะ เขาจะมองหน้าผมแล้วก็ยิ้มดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการเขา แต่ว่าผมไม่ซื้อให้เขาหรอก เพราะผมซื้อมาแล้วไง ดูว่าเขาจะหน้างอไหม แล้วก็มาเจอที่ผมทำ เซอร์ไพรส์เขาเนี่ย เซอร์ไพรส์เนื้อย่าง ข้างบ้าน มาดูปฏิกิริยาเขานะครับ รอดูกัน ไปทุกคน มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน หน้าเฉมๆเนี่ย
ถ่ายรูปพี่หยัง
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป
นี่ถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายคลิปเล่น
ไปดูอาหารเย็นกันที่แมคโครกันเลยค่ะทุกคน ไปดูกันว่าตอนเย็นเราจะมีอะไรกิน ไปชมกันเลยค่ะ
นะครับทุกคน มาแล้ว เขามาดูชุดเนื้อย่างกันแล้วสุดคุ้ม ไม่เอาไม่เอา นู่น ดูอาหารสดนู่น หน้างอไปแล้วหน้างอไปแล้วไปดูกันทุกคน หนูเฮ็ดหยังอ่ะ จัดเสื้อผ้า มื้อแลงเราสิกินหยังมื้อแลง
ผัดหมูตั่ว
ผัดหมู
ผัดหมู
สิเฮ็ดหยังกะผัดกะเพรา
แม่น
อ้ายมีทางเลือกที่ดีให้
อะไร
หมูคือกัน
หมูหยัง ฟ้าวเว้า
หมูหยังเอา
หมูกระทะ
อยู่ไสล่ะหมูกระทะ
ซื้อ อ้ายพาไปซื้อ
มันค่ำแล้วเด้
บ่เป็นหยัง รถมันมีไฟอยู่
<laughs> อ้ายซื้อเตรียมไว้แล้ว ฮ้วย น้องเหมียวคือฮู้นำ
อยากกินบ่ อยากกินนำบ่ อยากกินนำติ
ไป สิพาไปเบิ่งเนื้อ
ไป มันหิวแล้วนี่ ฮะ มันหิวแล้ว
บ่ดีใจแน่บ่
อีเหมียวดีใจแทนแล้ว ไป ไปลูก
สมใจอยาก หันมาเบิ่งคนสมใจอยาก ขอตัวก่อนนะครับ เอาละครับทุกคน เสร็จสิ้นภารกิจเซอร์ไพรส์เนื้อย่าง ขอจบคลิปกินกันนะครับ ถ้าถูกใจฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยครับ บาย